หรือว่ามันเป็นเนื้ออะไรวะ มัน เน่าหรือเปล่า
มันกินได้
นี่ไงบูด
อ้าวเหรอพี่กินไปแล้วอะ
ที่แตก
หรือถ้าเอาไปปิ้งอ่ะ มันจะกลับมากินได้ไหม
มันขึ้นราแล้วลูก
ก็นั่นแหละพี่แบบว่า ถึงแม้ว่าจะเน่าแล้วแต่เราเอามาทำให้มันสุกเพื่อสุขอนามัยไงพี่ เราเป็นอะไรเจ็ด อะไรวะเนี่ย อุ๊ย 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 ทำไมเธอไม่ใส่เสื้อในน่าเกลียดเดี๋ยวโดนแบน โอ๊ย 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 โอ๊ยมาตบหนู
โอ้ยหน้าอู้ดูหน้าแดงเลยหน้าแดงอู้หน้า
เขินเขินเขิน
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที
นี่อ้าว อ้าว
<laughs> น่ากลัวชิบหายเลยเมื่อกี้
เฮ้ยพี่ ตามชายหาดตรงนี้มันมีพวกกระป๋องกระเป๋านู่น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 เผื่อมีของกิน
กระปู
ไม่ได้ เยอะเกินไปเอ้ยอยากได้ไอ้นี่ อยากได้ไม้ตียุง เฮ้ย ไปเอาไม้ตียุง
ไม้ตี มันไม่ใช่ไม้ตีอยู่
เอ้ยเจอใช่จริงเหรอขอบคุณค่ะได้ไม้ตียุงแล้วพี่
อุ้ยคนป่ามีคนป่าให้ลองตั้งสี่คน
หนู มึงมา
<laughs> มึงมามึงมา มึงมา
ไม้ตียุงนี่ฟาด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 
ไม้ตีอยู่งี้หรือจะสู้ไม้แขวนผ้าของแม่
ตีตูดตูดตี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 ตีตูดไปไหนจะไปไหนตีอ่ะตีอ่ะ สู้ไอ้มันสู้หนู เอา ภาพสวยที่เรา
อุ้ยตายยังตายยัง
ไม่รู้ว่ายังหายใจอยู่อ่ะ
สมน้ำหน้าไม่ต้องร้องไห้สมน้ำหน้า
อะไรเนี่ยพี่ ทำไมเราโหดร้ายกันจังอ่ะ
2 week old
อ๋อแม่งเอ้ย
Dumb ways to die.